วิธีการแก้ไขมันพอกตับแบบธรรมชาติทำแบบนี้นะคะ 1. ลดน้ำตาลโดยเฉพาะเครื่องดื่มน้ำหวาน น้ำผลไม้แล้วก็แอลกอฮอล์ เพราะสิ่งเหล่านี้มีทั้งน้ำตาลกลูโคสแล้วก็ฟรุกโตส กลูโคสเนี่ยร่างกายเราสามารถใช้เป็นพลังงานได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดมากเกินไปก็จะเก็บเป็นไขมันสะสม ส่วนฟรุกโตสเนี่ยร่างกายเราใช้ไม่ได้ค่ะ เขาจะวิ่งเข้าตับโดยตรง แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันพอกที่ตับของเรา การเปลี่ยนฟรุกโตสเป็นไขมันจะทำให้ร่างกายเกิดกรดยูริก ถ้าร่างกายของเราขับไม่หมด กรดยูริกก็จะสะสมตามข้อต่อ เราก็จะมีอาการปวดข้อนั่นเอง กลายเป็นเกาต์นั่นเองค่ะ ให้เซลล์ของเราเผาผลาญไขมันแย่ลง เสี่ยงดื้ออินซูลิน แล้วก็ทำให้เกิดไขมันสะสมมากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ 2. ลดแป้งแปรรูป เปลี่ยนมาเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนแทน เพราะแป้งขัดสีหรือคาร์โบไฮเดรตขัดสีจะทำให้ร่างกายของเราเปลี่ยนเป็นน้ำตาลที่สูงและอินซูลินก็จะพุ่งค่ะ เปลี่ยนมาเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เขาจะมีใยอาหารอยู่ในนั้น จะทำให้ระดับน้ำตาลหลังอาหารเราไม่สูงมาก อินซูลินก็จะไม่สูงมาก รู้ไหมว่าการกินข้าวขาว 1 จานทำให้อินซูลินพุ่งสูงมากกว่ากินโค้ก 1 กระป๋อง 3. กินโปรตีนจากธรรมชาติค่ะ เช่นเต้าหู้ไข่เนื้อสัตว์ จะทำให้ระบบเผาผลาญเราดีขึ้น 4. ทำ IF จะทำให้ร่างกายของเราดึงไขมันจากตับออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานได้ ทำแบบ 14/10 หรือ 16/8 ก็ได้นะคะ เลือกตามความเหมาะสมของร่างกาย เพราะว่าช่วงที่เรา fasting ระดับอินซูลินจะลดลง จะทำให้ร่างกายดึงไขมันออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานได้มากขึ้นค่ะ รู้ไหมว่าวันนี้ถ้าเราหยุดกินแค่ 12 ชั่วโมง จะทำให้ร่างกายของเราสามารถเอาไขมันจากตับมาเผาผลาญได้แล้วค่ะ ข้อ 5 ดื่มน้ำประมาณ 2-3 ลิตรต่อวัน ช่วยล้างกรดยูริก และทำให้ระบบเผาผลาญเราทำงานได้ดีขึ้น ถ้าน้ำในปริมาณที่มากพอจะทำให้ร่างกายขับของเสียได้ดีขึ้น ระบบไหลเวียนของเลือดเราก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ลดน้ำตาล ลดการสะสมไขมันใหม่ ทำ IF ดึงไขมันเก่าเอาออกไปใช้ กินโปรตีนดื่มน้ำให้เพียงพอ ตับของเราจะฟื้นตัว พลังงานของเราก็จะกลับมาดีขึ้นค่ะ